กติกาไม่ยากข้าวของต่างๆมันจะมีรูปทรงสันฐานที่เป็นเอกลักษณ์ของมันใช่ไหมแล้วก็จะมีอรรถประโยชน์ของมันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
เราก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้ความคิดนอกกรอบดูว่ามันจะสามารถเอามาทำเป็นอะไรได้บ้าง
อืม อ่ะ
ใช่
รอบหนึ่งเราจะเล่นกันทั้งหมด2 ชั่วโมงเหรอ
โอ้ย
นานจังเลยอ่ะ90 วินาทีมาเรามาเริ่มราวันรอบที่1สิ่งนั้นคือ
เออ
เป็นอะไรได้บ้าง
เฮ้ย
อ่า พี่ว้ายจับโอเค
เป็นครูบาลเป็นครูบาล
จับกันเลย
เมื่อผู้โดยสารสายการบินของเรานะคะตกหลุมอากาศค่ะควรที่จะใส่
อธิบายโอเค
อันนี้ดีอันนี้ดี
อธิบาย
ใช่จะตกลงมา จะตกลงมาคุณควรใส่ให้ลูกตัวคุณเองก่อนก่อนใส่ให้บุตรหลาน
อันนี้ดีอันนี้ดี
แม่อย่าพีคมากค่ะ
แม่อย่าพีคเดี๋ยวเขาว่าไม่เชื่อว่าแม่เป็นนางงามเป็นตลก
เร็ว
เร็วเร็วอะไร
อย่า
มึง กูกำลังเป็นงูกูกำลังเป็นงูบิทนี่สเปียร์เลย
เป็นบิทนี่สเปียร์เป็น
เป็นบิทนี่สเปียร์ได้อ่ะแม่จะเร็วแม่แต่หนูเป็นบิทนี่สเปียร์ไง
โอเค
กูหมดแล้วกูหมดแล้ว
เฮ้ยมีอีกเหรอ ว้าย
อย่าบอกนะว่าซ้ำกูอย่าบอกนะว่าซ้ำกูกูกลัว
อะไรไม่รู้
กูกับมึงทำกูได้เลย
หุยนี่มันอะไรอ่ะอ๋อโอเค
อะไรแม่
แม่กระโดดร่ม แม่กระโดดร่มทำไม
กระโดดลงกระโดดแบบนี้ โอ้ นักก็
มันได้เหรอ
ก็ชนะโก้ไงนี่ไงออกซิเจนไงไง
อ๋อทางออกซิเจนเหรออ๋อ
ไม่ มันต้องเอาหัวขึ้นนี่
เออ
เออ
มันต้องเอาอย่างนี้ขึ้น
อ๋อเหรอ อะไรได้แต่ไม่ชัดหรอหรือไง
ไม่ชาร์จเลย
ก็มัวแต่ขำแม่กระโดดร่มอยู่เหมือนกับจะไปทางไหนวะ
เออเหมือนเจนนี่จะนึกออก
ฉันจะเป็นอย่างนี้เลย อ่ะเธอต้องช่วยฉันหน่อยปิงปอง
อาจารย์
อะไรวะ
มา
อาตัวเสลาเป ลาสาธาสาตาไปดีนะไปดีนะไปดีนะ
อ่ะรอบแรกทำได้ดีมาก
โอ๊ยแพ้เกมนี้แล้วมันดูไม่มีครีเอทีฟเลยอ่ะไม่ได้นะไม่ยอมต้องเอาอีก
โอ้ยอะไรอ่ะ
อาชิ้นที่สองอาชิ้นที่สองให้ปิงปองเริ่มก่อน
น่ากลัว
อ่ะได้
แต่ว่าของแม่นุ้ยเขาพีคทุกอันเลยนะให้ทีมงานโหวตดีกว่าว่าเมื่อกี้ชอบอันไหนที่สุด
เมื่อกี้ชอบอันไหนที่สุดคะทุกคน
เออ
แอร์โฮสเ
แอร์โฮสเตส
แอร์โฮสเต
ตส
ส ต่อไป ของที่จะเลือกมาเป็นอะไรได้อีกเริ่มจ้า
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอุ้ย
โห
มันหมดแล้วว่ะ เร็วเดี๋ยวหมดเวลาไปเลย
จ้าดิเค
ว้าย
อะไร
อะไรอ่ะ
ซักผ้า
ซักผ้าอ๋อมันถูได้
ได้
โอ้ย
อะไรวะ
เอวฉันน่ะไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
กูคิดไม่ออกแล้วกูคิดไม่ออกแล้ว
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย มีอีกอันหนึ่งไหมจะเป็นหูฟังจะเป็นซาเปา ไม่ได้เหรอ
มีอันเดียว มีอันเดียวจ้ะ
อะไรอ่ะ
เป็นอะไรได้อีกอ่ะ
เป็นอีกไม่ได้อีกแล้ว
เนี่ยสวิงสวิง
อันนี้สิ้นคิดอันนี้สิ้นคิดมาก อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นกระดองเป็นกระดอง
เป็นเต่าเป็นเต่า หมดเลย
อ้าวทีมงานโหวตให้บวกหนึ่งใคร
เฮ้ยหรอแต่ฉันชอบอันนี้ของปิงปอง
อันไหนวะ นี่ก็ชอบอันนั้น เพราะฉะนั้นปิงปองบวกหนึ่ง
โอ๊ยฉันฟื้นขึ้นมาเล็กน้อย
ชิ้นที่สามอ่ะเจนนี่เริ่มก่อน
มาจ้ะ
นั่นคือ
อุ้ย เป็นเสื้อเหรอ งั้นฉันก็เป็นอย่างนี้เลย
เป็นศพอีกแล้วอ้าวญาติโยม เคลียร์ทางหน่อยค่ะเคลียร์ทางหน่อยค่ะ อุ้ยแฟชั่นนะโอ้ยโอ้ยกำเด็กกระซอมกำเด็กกระซอม หาแม่เป็นอะไร
แม่เป็นอะไร
ซูชิโร่
อะไรนะซูชิโร่โอ๊ยซูชิโร่ไม่มีเชฟมาหั่นด้วยอ่ะ กูเป็นอะไรแล้ว
อะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ
บุรีบุรี
ช่วงนี้งานไม่ค่อยเดินเลยว่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ อะไรอ่ะ
ฉันเป็นเวลฉันเป็นเวลแต่งงาน
แต่งงานโอ๊ยมันแต่งงานแล้ว มันแต่งงานแล้วว่ะโอ๊ยคิดไม่ออก
อะไรอ่ะพี่แปม
อะไรอ่ะแม่
ช่อดอกไม้เหรอ
โอลิมปิก โอลิมปิก
ทารา ทารา
ซูเปอร์แมน ดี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  หมดเวลา
อาทีมงานให้ใครได้บวกหนึ่งจ๊ะ
เขาพอ
ขอเบิก
อันสุดท้าย
อ่ะชิ้นสุดท้าย
ให้เริ่มที่แม่บ้างดีกว่า
ของชิ้นนี้นั้นคือหนึ่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยมันเป็นป้ายอันนู้น
มันเป็นป้ายตัวทีทอล์กกระเทยทอล์ก
หนักด้วยดูสิ
ไม้ทีเลยไม้ทีเลย
ไม่ทีเด็ก เดี๋ยวพวกเด็กช่างเฮ้ย
เฮ้ยเอาอะไรปะเนี่ย หรือจะเอา
ทำได้ดีทำได้ดีทำได้ดี
อะไรอ่ะ
เสาเหรอ ได้แล้ว กูไปเลย
ช้าช้า
อุ้ยอะไรอ่ะ
ดีดี
ต่อเนื่องเลยได้ปะ
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
สูบลม
ฉันธงชัยใจดีจ้ะ
อะไรอ่ะ
คริกเก็ตเล่นคริกเก็ตเล่นคริกเก็ต
ไปนู้นเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ๊ยจะทำอ่ะ กำลังจะทำอ่ะกำลังจะทำอ่ะ
แจแม่
คุณแจดีอ่ะ
เฮ้ยคิดไม่ออกอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เร็วเร็ว
ว้ายคิดไม่ออกอ่ะทำไงดีอ่ะ
แม่มันยังไงดีอะมันคว่ำหรืออะไรแม่
เฮ้ย
เหมือนกันแม่ปืนเหมือนกัน
แม่ไปแล้วจ้าเย้
เหมือนกัน
ไม่จงที่กู กูรอด
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะโอ้โห3 รอบเลยอ่ะ
อันนี้รูปทรงมันดีแต่อยากให้คำนึงในเรื่องของน้ำหนัก
น้ำหนักหน่อย
ใช่ เหนื่อยเหมือนกัน
เหนื่อยกันมาก
เมื่อกี้มีดีหลายอัน ทีมงานให้บวกหนึ่งอันไหนจ๊ะ คอปเตอร์ไม้พาย
เออจริง
เอาถือว่าวันนี้ได้บวกหนึ่งกันไปทุกคน
ค่ะ
ใช่เกมนี้สนุกดีแล้ววันนี้สิ่งที่ทำให้รายการสนุกยิ่งขึ้นไปอีกนะคะก็คือเรื่องราวคำขัดเอิร์กอาร์ของแขกรับเชิญของเรานะคะคุณนุ้ยสุจิร
เออ สนุก ค่ะ
เย
า
้ แม่บอกแม่ยังมีเรื่องอีกเยอะนะเดี๋ยวแม่ต้องมาอีก
เอออยากรู้เรื่องแบบลับๆนางงามแม่ต้องมาแบบอีก
ได้
โหเยอะเลย
สักหนึ่งโอ้โห
จริง
สนุกสนานเลยอ่ะ
จริง
นะคะตอนนี้มีอะไรให้ตามอยู่บ้างนะ
จริง เดี๋ยวจะมีซิทคอมนะคะแล้วก็มีละครรวมถึงก็มีพิธีกรรายการต่างๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะแม่
รวมถึงช่องทางโซเชียลมีเดียซึ่งตอนนี้เป็นเจ้าแม่อยู่ด้วย
ใช่
ใช่
ค่ะ
นะคะขอบคุณแขกรับเชิญอะไรอีกครั้งนึงนะคะ
ขอบคุณนะแม่นะขอบคุณนะแม่น่ะ
ขอบคุณคะ